เอาเลยครับผมนะก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้แล้วก็กลับมาในเกมของ Dragonball Z Dokkanbattle อีกแล้วนะครับผมและในที่สุดนะครับผมกิจกรรม เจ็ด ปีก็มาแล้วในวันนี้ของเซิร์ฟเวอร์ Japan นะเซิร์ฟเวอร์ จี บี มาเดือนกรกฎาคมนะครับผมจำไว้เลยนะ มากรกฎาคมนะครับจะมาช้ากว่า Japan แน่ๆแหละดังนั้นก็มีเวลาในการเตรียมเพชรอะไรก็ว่าไปนะใครสนใจตัว เจ็ด ปีเนี่ยในเซิร์ฟเวอร์ จี บี คุณจะมีเวลาในการฟาร์มเพชรเยอะเลยนะครับผมซึ่งนะเดี๋ยวคลิปนี้จะพามาชมกิจกรรมนะครับว่ามีอะไรเพิ่มมาบ้างในตอนนี้นะครับผมคือเกมเนี่ยเรื่องของ โอ เอส ที หรือว่า Original Soundtrack เนี่ยไอเพลงต้นฉบับของเกมเนี่ยมันมันเป็นของที่ขาดไม่ได้ แล้วการที่เกมเขาได้ทำการเพิ่มให้มันแบบกลับมาใช้งานใหม่อย่างเงี้ยเป็นเพลงแบบรีมิกใหม่อ่ะโอ้โหผมผมรู้สึกประทับใจมากเลยนะเออซึ่งก็มาครับสำหรับเรื่องของข่าวสารของ เจ็ด ปีตอนนี้นะดูซิว่ามีอะไรเพิ่มเข้ามาบ้างนะครับผมกิจกรรมก็เข้ามาแล้วนะฮะ ตื่นเต้นนะเนี่ยขนาดผมไม่เล่นเซิร์ฟ Japan เป็นหลักยังตื่นเต้นมากๆเลยเนี่ยนะมาเริ่มจากอีเวนต์ของแคมเปญกันละกันนี่ครับ เจ็ด ปี เจ็ด year anniversary Dokkanbattle นะก็จะค้างๆหน่อยเพราะว่าตอนนี้ก็คือคนนี่แบบเข้าเซิร์ฟกันแบบไม่รู้เป็นถึงล้านคนหรือเปล่า คือตอนนี้คือคนกำลังถล่มเข้าเซิร์ฟกันเต็มที่นะครับถ้าเกิดว่าเซิร์ฟมันจะค้างก็ไม่แปลกใจเลยปกติก็เป็นทุกๆปีนะเออเวลามีฉลองปีหรือว่าฉลองใหญ่ๆเข้ามาเนี่ยคนจะทยอยเข้าเซิร์ฟแบบเยอะมากทำให้เกมแม่งค้างนะครับผมซึ่งมาฮะอืมนี่คือหน้าตาของกิจกรรมแคมเปญนะดู art ดิ art นี้จะเป็น art ร่าง ที ยู อาร์ แน่ๆนะดูทรงแล้วเนี่ยนะโกคูกับเบเกต้าทั้งร่าง God และร่างสี่นะฮะเท่จริงๆว่ะนะเป็นร่างที่สี่เหมือนกันนะแต่เปลี่ยนแค่ว่าอยู่คนละจักรวาลอะไรอย่างนี้มากกว่าอันนี้คืออะไรนี่ผมไม่แน่ใจนะมันมันเป็นด่าน story อ่ะเออแล้วก็อีเวนต์หรือเปล่านี้ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับก็อันนี้ปล่อยไปก่อนแล้วกันนะครับผมต่อมาเป็น login bonus อย่างที่ทางไลฟ์สดได้ปล่อยออกมานะ login bonus วันแรกก็ได้เพชรเยอะเลยแหละนะครับผมอันนี้ก็น่าจะเป็น mission นะฮะอืม ซึ่งก็แน่นอนนะ mission จะเป็นการแจกเพชรและก็ที่สำคัญคือแจกตั๋วนะตั๋วการเปิด แอล อาร์ เจ็ดสิบเจ็ด ตัวแหละนะก็จะไล่ให้ทำตั้งแต่ part แรกจน part สามนะครับผมนะแล้วก็นี่ครับนี่กาชาของเรานั่นเอง นี่ภาพ art เอ เอส อาร์ เนี่ยมันสวยจังวะ เฮ้ย คืออันนี้ภาพ art ที ยู อาร์ เว้ยจากจากแคมเปญหน้าปกอะแต่ว่าภาพในกาชาเป็นภาพ เอ เอส อาร์ ขนาด เอ เอส อาร์ ยังโคตรสวยนะเนี่ยดูดิฮะโอ้โห คือเป็นร่าง god มาตั้งแต่เริ่มเลยเนาะเออ นะซึ่งเขาก็เขียนว่า coming soon นะครับผมตรงนี้ก็คือกำลังมาบอกเลยว่ามาหลังไลฟ์จบแน่ๆให้ผมเดาน่าจะใช่อยู่แล้วนะครับผมนะปกติก็เป็นอย่างเงี้ยกำลังเขียนว่ากำลังมาแต่จริงๆก็มาหลังไลฟ์สดนั่นแหละนั่นก็คือพรุ่งนี้วันที่สามสิบนั่นเองนะครับผมรอเปิดกาชากันได้ถล่มตู้ยับแน่ๆครับผมนะ เรียกได้ว่าไลฟ์สดอะไรไม่ดูแล้วฮะตู้มาปุ๊บช่างแม่งไลฟ์สดไปเปิดกาชาดีกว่านะอันนี้ก็เป็นอีเวนต์ดกคังอีเวนต์ที่เราต้องมาเล่นกันเพื่อทำการอัพตัวนี้เป็นขั้น แอล อาร์ นั่นเองก็เป็นอีเวนต์ใหม่นะอืมนะครับผม นะเท่มาก ร่างสีเท่มากเลยเป็นเป็นช่วงตอนที่กำลังเบ่งพลัง boost up พลังที่ผมโคตรชอบเลยนะ แอนิเมชันของมันนะฮะแล้วก็นี้เป็นตั๋วแบบเจ็ดสิบเจ็ดตัวนะครับผมเป็นกาชาเปิดตั๋วเจ็ดสิบเจ็ดตัว ซึ่งอย่างที่บอกไปคือการการันตี แอล อาร์ นะครับผมไม่รู้ว่าเป็น แอล อาร์ การันตีกี่ตัวนะครับผมอืม นะซึ่งมีทั้งแบบเวอร์ชั่นตั๋วแล้วก็เวอร์ชั่นแบบใช้เพชรในการเปิดนะใช้เพชรในการเปิดนี่กี่เพชรหรือเปล่าผมขอเช็คดิว่ามันใช้เพชรกี่เพชร มันใช้สองร้อยเพชรเท่าเดิมปะ สองร้อยกว่าเพชรหรือว่าสองร้อยเพชรผมจำไม่ได้แล้วเพราะว่าตามปีกันก่อนกาชาตั๋วนี่คือมันใช้เพชรประมาณ เอ่อสองร้อยอ่ะกาชาไม่มานี่หว่านะ โอเคเดี๋ยวต้องรอไปก่อนนะครับผมน่าจะมาน่าจะมาวันนี้แหละแต่ว่ายังไม่มาหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับผมนั่นแหละก็ คือจะมีทั้งสองเวอร์ชั่นแบบใช้ตั๋วแล้วก็ใช้เพชรนะครับผมถ้าใครงบถึงเนี่ยอยากให้เตรียมเพชรไว้เปิดกาชาการันตี แอล อาร์ นี้ด้วยนะเพราะว่ามัน มันดูคุ้มค่านะมันมี แอล อาร์ ยุคใหม่ๆด้วยไงประเด็นนะนะอืมก็ถ้าใครแบบ มีเพชรพอก็ไปเปิดก็ได้นะฮะเปิดแก้ขัดไปก่อนก็ได้เพราะว่ากาชาเจ็ดปียังไม่มาแต่ผมแนะนำว่าเปิดเจ็ดปีก่อนให้เปิดกาชานี้ดีกว่า ไปเปิดเจ็ดปีให้ได้ก่อนฮะเจ็ดปีน่าจะดูมีราศีต้องให้เราไปเปิดมากกว่าอยู่แล้วตรงนี้ นะ โอเคกันแหละกาชาตั๋วแล้วก็นี่ครับเป็นกาชาเจ็ดปีแบบตั๋วธรรมดาก็มีเป็นตั้งแต่ เอส อาร์ แล้วก็เป็น เอ เอส อาร์ ตัวปกตินะฮะรวมไปถึงตัวละคร แอล อาร์ ในตู้นี้ด้วย ที่อย่างที่เราได้ทำการคุ้นเคยกันไปนะมันจะ drop เป็นพวกตัวละครตู้ปกติแล้วก็มี แอล อาร์ อยู่ในนั้นนะครับผมนะซึ่งตั๋วก็แจกฟรีนะได้ทั้งจากการ login จากการทำ mission หลายๆอย่างนะจากของรางวัลนะครับซึ่งรอบนี้ผมถือว่าข้างตู้ดูดิ ไอตัวในหน้าตู้มันก็ดีนะเป็นคู่หู support จากภาค จี ที อย่างโกเทนโกฮังแล้วก็ โกเทนแล้วก็ทรังจากภาค จี ที นะอันนี้ตัวหน้าตู้ดีมากเนี่ยปีนี้นะครับผม ส่วนนี้นี่จะเป็นเอ่อคืออะไรเจ็ดปีน่าจะเป็นเหรียญแรกหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับผมนะอ่านะครับต่อไปเป็นเพชรแดงนะครับเพชรแดงกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะจะกลับมาเฉพาะการฉลองยิ่งใหญ่เท่านั้นก็กลับมาให้เราแลกตัวละคร อี ซี เอ นะครับเพชรแดงเพชรที่สิบหกแล้วซึ่งถ้าใครขาดตัวละครตัวไหนก็ลองไปดูกันได้นะสามารถแลกได้ฟรีๆเลยนะครับผมนะต่อไปก็เป็นเพชรม่วงนะครับเพชรม่วงนี่ก็น่าสนใจนะครับก็เอาไว้แลกตัวละครพวกผู้นำลีกต่างๆนานามีให้แลกอยู่นะซึ่งเพชรม่วงได้จากการเติมเท่านั้นนะไม่สามารถให้ฟรีๆนะครับผมนะก็ ถ้าใครงบถึงหรือว่าอยากไปจริงๆก็เติมได้นะครับผมซึ่งมันขึ้นปกเป็นไอ้นั่นน่ะขึ้นปกเป็นโกยต้าเขียวแล้วก็โอเมก้าเชนลอน แล้วแถมทางขวาก็เป็นโกยต้าฟ้ากับโบลี่เหลืองคือแบบ คือมันตรงทีมของเจ็ดปีไว้เจ็ดปีเป็นภาค จี ที แล้วก็ภาคโบลี่ใช่ไหม ในการที่เขาขึ้นตัวละครในสองนี้มาขึ้นมาเนี่ยมันมันมีโอกาสที่จะได้ อี ซี เอ สูงหรือเปล่าเออไม่แน่ใจนะมันมันก็ สมแก่การ อี ซี เอ จะได้ อี ซี เอ ในกิจกรรมเนี่ยก็ดูแบบเหมาะสมมากๆเลยนะ แต่จะถึงสองตัวสี่ตัวเลยไหมเนี่ยรวบเดียวไหมมันจะได้ อี ซี เอ เยอะเกินไปหรือเปล่าวะถ้ามันรวบทีเดียวสี่ตัวก็ต้องรอดูว่าจะได้ อี ซี เอ จริงๆหรือเปล่าได้ อี ซี เอ กี่ตัวนะครับแต่ผมคิดว่าน่าจะมาแน่ๆดูจากทรงแล้วน่าจะมานะครับน่าจะมาแน่ๆนะขนาดหกปีมันยัง อี ซี เอ ยู ไอ ม่วงเลยทำไมเจ็ดปีมันจะไม่ทำตรงนี้ไปนะคือเหมาะสมแก่การ อี ซี เอ มากรอชมกันได้เลยนะครับผมนะ ต่อมานี้จะเป็นอะไรเอ่ยนี่จะเป็นกิจกรรมอะไรสักอย่างที่เราที่เราจะได้เพชรในตรงนี้เกมจะแจกเพชรให้สักอย่างหนึ่งนะครับผมผมก็อ่านญี่ปุ่นไม่ออกนะตรงนี้นะอันนี้ก็เป็นกิจกรรมเหมือนกันนะครับผมไปกด เอส เอ็น เอส ได้ได้เพชรมาเก้าเม็ดนะครับผมตามนั้นนะฮะอืมมีกาชาปู่นะกาชาการ์ดปู่แล้วก็พวกอีเวนต์โตฟรีที่ผมได้ทำการพูดไปในคลิปที่แล้วนะพวกโตฟรีต่างๆในอีเวนต์สามอีเวนต์นี้นะครับด่าน skill of รายวันแล้วก็นี้เป็นด่าน challenge ประจำปีนะครับผมของการฉลองรอบนี้ เป็นเอ่อ challenge อีเวนต์ใหม่แหละสองอีเวนต์นะครับผมแล้วก็ต่อมาเป็นบอสซัดนะครับบอสลัสด่านใหม่นะก็เป็นด่านแจกเพชรฟรีแหละตรงนี้นะ เรียกได้ว่า <laughs> กว่าจะเพิ่มด่านใหม่นี่คือใช้เวลานานมากส่วนใหญ่บอสลัดใหม่ๆมันจะมาในช่วงที่ว่ามีกิจกรรมใหญ่ๆเข้ามานะเออ เช่นการฉลองปีเป็นต้นนี่แหละนะครับซึ่งก็เข้ามาให้เราทำการฟาร์มเพชรฟรีๆนะครับ แล้วก็นี้เป็นอะไรเอ่ย เอ่อ Legend Goku จี ที กับ Legend Beta เหมือนจะเพิ่มอะไรสักอย่างมาหรือเปล่า นะ เป็นเกี่ยวกับระบบใหม่ของทางเซิร์ฟเวอร์ Japan หรือเปล่าผมไม่แน่ใจระบบป้ายอะไรสักอย่างนี่แหละนะฮะอืม แล้วก็นี้เป็นด่าน อี ซี เอ นะครับเปิดทุกด่านเลยนะครับผมแล้วก็รวมไปถึงด่านอีเวนต์ดกคังปกติด้วยนะครับก็คือเหมาะกับการฟาร์มทุกอย่างคือไม่ต้องรอเวลาว่าจะมาตอนไหนคือตอนนี้เปิดทุกด่านแล้วทั้ง อี ซี เอ ด่าน อี ซี เอ นะครับรวมไปถึงด่านอีเวนต์ปกติคือตอนนี้ใครที่กำลังต้องการในการฟาร์มตัวละครต่างๆนี่คือแบบ สบายๆเลยนะครับไม่ต้องรอมาให้อยู่แล้วนะครับผม แล้วก็นี้เป็นด่านลูกแก้วรายวันนะอืมนะครับผม ลูกแก้วรายวันก็เปิดทุกสีในการฟาร์ม อันนี้เป็น Virtual Dokkan Ultimate Cast นะครับเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ หมายถึงอะไร น่าจะเป็นรอบใหม่ ที่น่าจะยากหรือเปล่า ไม่แน่ใจอะนะ เออ เจอกับโกคูและเบจิต้าเหรอหรือยังไงนะมันเขียนว่าโกคูกับเบจิต้าอยู่เนี่ยตรงทางภาษาญี่ปุ่นทางทางทางข้างล่างนะครับผม ที่เป็นสีเหลืองกับสีฟ้าเนี่ยฮะ นะ ไม่รู้ว่ามันหมายถึงอะไรนะฮะเจอกับโกคูเบจิต้าจะยากขนาดไหน ก็จะเป็นเวอร์ชันโดคังแบบพิเศษอะแบบเวอร์ชันเจ็ดปีโดยเฉพาะเลยนะครับผมนะก็ สู้ครั้งเดียวปุ๊บก็ไม่กลับมาอีกเลยนะครับผมก็เหมือนกับพวกด่านของ จี ที Edition Super Edition อะไรอย่างเงี้ยนะมาแค่รอบเดียวเท่านั้น นะคือถ้าเกิดว่าใครไม่ได้สัมผัสมาก่อนก็คือไม่ได้สัมผัสเลยนะครับผมมันจะมาครั้งเดียวแล้วก็ไปรับไปแล้วเลยนะครับผมนั่นแหละ นะส่วนนี้ก็เป็นอีเวนต์ปกตินะครับผมอืม ที่มีมานานแล้วนะ ลดราคาร้านป้า เอล พี คูณสี่อะไรก็ว่านไปนะครับผมใช้เวลาในการ reboost จาก ห้า ชั่วโมงเป็น สาม ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมอ่า ก็ตามนี้นะฮะอืม reboost หรือเปล่าวะไม่ใช่ boost สิ ห้านาทีเป็น สาม นาทีเออ อีเพิ่มพลังงาน stamina เลยนะฮะผมตรงนี้ดูผิดไปนะฮะอืม ก็ตามนี้นะสรุปแล้วก็คือกิจกรรมเยอะมากเลย แบบว่าใน part แรกแล้วก็กาชายังไม่ได้มานะ บอกไว้ก่อนว่ากาชาจะมาหลังไลฟ์จบนะครับผมอ่านะอืมตามนี้นะ หลักๆก็มีอีเวนต์ใหม่ให้เราฟาร์มไปก่อนตอนนี้เป็นพวกอีเวนต์ด่านตัวละครตัวฟรี ไหนขอลองไปดูซิว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมมีอะไรเพิ่มเติมยังไง หรือเปล่าอีเวนต์ นี่ครับคืออีเวนต์พวกด่านตัวละครตัวฟรีมานะให้เราทำการฟาร์มไปก่อนได้เลยนะครับผม ซึ่งก็เป็นตัวฟรีมีอยู่สามด่านนะครับสามด่านสามตัวนะครับผมอืม นะตามนี้ ด่านตัวฟรีมาแล้วด่าน Skill Off รายวันมาแล้วนะครับแล้วก็ด่าน Challenge Event ก็มาแล้วด้วยนะฮะเอ้ย น่าลองไหมเออเป็นยังไงนะครับผมนั่นแหละ ก็ถ้าใครสนใจลองไปเล่นดูได้ด่าน อี ซี เอ เปิดทุกด่านนะครับอืม ตามนี้นะฮะซึ่งนั่นแหละนี่คืออีเวนต์ของเจ็ดปีแบบใน part แรกนะตรงนี้ยังไม่ได้มีอะไรมากเพราะว่าสิ่งหลักๆคือต้องเป็นที่กาชาแหละซึ่งกาชายังไม่มาจะมาหลังไลฟ์จบนะครับผมก็รอให้รออย่าง นะรออย่างแบบไม่ต้องรีบร้อนนะฮะเดี๋ยวเปิดแน่นอนทุกคนอยู่แล้วนะครับผมไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบนะรู้ว่าตื่นเต้นนะครับผมสุดท้ายก็คือจะเป็นเรื่องเหรียญที่ว่าเราจะมาแลกพวกการ์ดปู่นะครับลูกแก้วตัวละครเก่าๆที่มันแจกตามปีได้นะครับเหรียญเจ็ดปีเนี่ยมาแลกได้นะก็ตามนี้หมดแล้วนะครับรวมไปถึงตัวละครที่มันแข่งกันทั้งสองเซิร์ฟนะทั้งเซิร์ฟ Japan แล้วก็เซิร์ฟ จี บี เนี่ย นะพวกเนี้ยนะแลกได้เลยนะครับผมนั่นแหละนะงั้นก็คือแล้วกันในคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับถ้าถามว่าจะเปิดกาชาไหมกาชาเจ็ดปีจะเปิดไหมในเซิร์ฟเวอร์ Japan เปิดแน่ๆครับผมเดี๋ยวรอชมกันได้เลยนะครับนะงั้นก็นั่นแหละคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผม สวัสดีครับผมบาย